สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสวมบทนักสืบ เพื่อไขปริศนาที่ค้างคาใจใครหลาย ๆ คนมานาน นั่นก็คือ อะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงของภาวะความดันโลหิตสูง
เอาละครับ ในคดีนี้เนี่ยเรามีผู้ต้องสงสัยหลักอยู่ 2 รายก็คือ ไขมันกับคาร์โบไฮเดรตคำถามก็คือ ใครกันแน่คือตัวร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังภาวะความดันโลหิตสูง ก่อนที่เราจะไปชี้ตัวผู้ร้ายนะครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวปัญหากันก่อนดีกว่า ว่าสิ่งที่เรากำลังจะไขปริศนากันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ความดันโลหิตสูง หรือที่เรียกกันว่า hypertension เนี่ยนะครับพูดง่ายก็คือภาวะที่เลือดของเรามันดันผนังหลอดเลือดแรงเกินไป แล้วก็แรงแบบนั้นค้างอยู่นานๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ดีแน่ๆ เพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่นำไปสู่โรคหัวใจได้ครับ โอเคครับทีนี้มาดูผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งกันเลย คนนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีมากๆในคดีความดันสูง ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเกลือนั่นเอง คือถ้าพูดถึงความดันสูงนะ สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงเลยก็คือ กินเค็ม ใช่ไหมครับ ความเชื่อนี้มันฝังหัวเรามานานหลายสิบปีเลยนะ ว่าเกลือนี่แหละคือตัวการหลักของปัญหาทั้งหมด แล้วทฤษฎีที่มาสนับสนุนเรื่องนี้เนี่ยมันก็ฟังดู make sense มาก ๆ เลยนะครับ คือพอเรากินเกลือเข้าไปเยอะ ๆ ใช่ไหมครับ ร่างกายก็จะพยายามเก็บน้ำไว้เพื่อเจือจางความเค็ม ทีนี้พอน้ำในตัวเรามันเยอะขึ้น ปริมาณเลือดก็เลยเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วผลก็คือ ปึ้ง ความดันก็สูงขึ้นนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันมีหลักฐานใหม่ๆที่ออกมาบอกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันนะ เกลืออาจจะไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริงเพียงคนเดียวก็ได้ ทีนี้เรามาดูหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งกันครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าอาหาร DASH หรือ DASH Diet ซึ่งเจ้าหลักฐานชิ้นนี้แหละครับ ที่ทำให้คดีของเราอ่ะมันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือต้องบอกว่า DASH Diet เนี่ยเขาได้รับการยอมรับกันทั่วเลยนะครับว่ามันช่วยลดความดันได้จริง แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือสูตรอาหารนี้เนี่ยมันดันลดทุกอย่างพร้อมกันเลย ทั้งเกลือ ทั้งไขมัน และที่สำคัญก็คือลดคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีด้วย เห็นปัญหาหรือยังครับ พอเราเล่นลดมันทีเดียว 3 อย่างแบบนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าไอ้ตัวไหนกันแน่ ที่เป็นพระเอกตัวจริงที่ช่วยลดความดันนี่แหละครับ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องไปออกแบบการทดลองที่มันเจาะจงกว่านี้ และนั่นก็นำเรามาสู่หลักฐานชิ้นเด็ดครับ ที่จะมาช่วยชี้ชัดๆไปเลยว่าใครเป็นใคร การทดลองนี้เป็นการวิจัยแบบสุ่มที่มีกลุ่มควบคุมที่ทำในปี 2016 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นหมัดเด็ดในคดีนี้เลย ในการทดลองนี้เขาฉลาดมากครับ เขาเอา DASH Diet มาแยกออกเป็น 2 เวอร์ชันเลย เวอร์ชันแรกก็คือแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีคือเป็นแบบไขมันต่ำ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งเขาทำเป็น DASH Diet แบบไขมันสูงปรี๊ดขึ้นมาเลย แต่ไปลดคาร์โบไฮเดรตลงแทน
ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นความแตกต่างแบบชัดๆ เลย กลุ่มที่กิน DASH ไขมันสูงเนี่ย คือบริโภคไขมันไปถึง 40%ของแคลอรี่ทั้งหมดเลยนะ แถมไขมันอิ่มตัวก็จัดไปเกือบ 2 เท่าของกลุ่มปกติ ในขณะเดียวกันเขาก็ลดสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตลงมาอย่างเห็นได้ชัด
เอาละครับ มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้ว เรามาดูวัตถุพยานชิ้นแรกกันคำตัดสินเรื่องความดันโลหิต ผลจะออกมาเป็นยังไง และนี่คือจุดพีคของเรื่องเลยครับ ผลออกมาว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่กิน DASH ไขมันต่ำหรือกลุ่มที่กิน DASH ไขมันสูง ทั้งสองกลุ่มสามารถลดความดันโลหิตลงได้ในระดับที่เท่ากันเป๊ะไม่ต่างกันเลยครับ จากข้อมูลตรงนี้คำตัดสินก็เลยออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่า การลดไขมัน มันไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ช่วยลดความดันโลหิตเลย เท่ากับว่าผู้ต้องสงสัยอย่างไขมันก็เลยพ้นข้อกล่าวหาไปในคดีนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น มันมีจุดหักมุมที่น่าทึ่งกว่าเดิมอีก พอไปดูผลเลือดนะครับ ปรากฏว่ากลุ่มที่กินอาหาร DASH แบบไขมันสูงเนี่ย กลับมีค่าไขมันในเลือดที่ดีกว่าซะงั้น คือมีไตรกลีเซอไรด์ต่ำกว่า แถมอัตราส่วนไขมันต่างๆ ก็ยังดีกว่าด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันแปลว่าความเสี่ยงโรคหัวใจของพวกเขาลดลงมากกว่าครับ เอาละครับ ในเมื่อผู้ต้องหาอย่างไขมันถูกปล่อยตัวไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดโปงกันแล้วว่า ใครคือผู้ร้ายตัวจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ หลักฐานทั้งหมดมันชี้ไปที่ตัวการตัวเดียวกันครับ นั่นก็คือ ภาวะดื้อต่ออินซูลินครับ ภาวะนี้คืออะไร มันก็คือภาวะที่ร่างกายของเราเริ่มจะดื้อกับฮอร์โมนอินซูลิน ตอบสนองได้ไม่ดีเหมือนเดิม ซึ่งต้นตอสำคัญของมันก็มาจากการบริโภคคาร์โบไฮเดรตขัดสีเยอะๆนี่แหละครับ กลไกของมันเป็นอย่างนี้ครับ พอเรากินแป้งกินน้ำตาลเยอะๆ ร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินออกมาสูงปรี๊ดเลย และเจ้าอินซูลินที่สูงๆนี่นะครับ ที่มันดันไปสั่งให้ไตของเราเก็บเกลือเอาไว้ มันไม่ได้สั่งให้ทิ้ง พอไตเก็บเกลือไว้เยอะๆ ร่างกายก็เลยต้องเก็บน้ำตามมาเนี่ย แล้วผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับว่ามันเชื่อมโยงกัน
มันเลยมีคำกล่าวที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าอย่ามัวแต่ไปกลัวเกลือเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องเกลือขนาดนั้น แต่ให้ไปกังวลเรื่องคาร์โบไฮเดรตและผลที่มันจะไปทำกับอินซูลินของเราดีกว่า
ดังนั้นนะครับบทสรุปของการสืบสวนในครั้งนี้ก็คือ หัวใจสำคัญของการควบคุมความดันโลหิตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าอาหารนั้นมีไขมันหรือเกลือเยอะแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าอาหารนั้นมันส่งผลกระทบต่อระดับอินซูลินของเรายังไงต่างหาก
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามและให้คิดกันนะครับว่า ที่ผ่านมาเราอาจจะมองผิดที่มาตลอด บางทีสิ่งที่เราควรจะกลัวจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่กระปุกเกลือที่วางอยู่บนโต๊ะ แต่อาจจะเป็นโถน้ำตาล หรืออาหารแปรรูปที่เต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตหรือเปล่า